สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยากบอกทุกคนว่า <laughs> ยังไม่ได้นอนเลย สิบโมงเช้าแล้ว นอนไม่หลับ ทำยังไงก็นอนไม่หลับ ตอนเช้าก็เลยไปใส่บาตรพระ <laughs> แล้วก็นั่งดูฝันให้เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาเล่าจากฝันแรกเลยนะคะ เพราะวันนี้วันหวยออกไม่ลีลานะ ฝันแรกผู้หญิงฝันฝันว่าได้ยินเสียงคนละเมอเป็นเลขออกมา เขาบอกครั้งแรกเนี่ยเขาไม่แน่ใจเขาก็เลยฟังอีกทีหนึ่ง เลขที่ละเมอนะคะ หนึ่งสี่ห้า อันนี้ผู้หญิงฝันว่าฟังฟังวิทยุประกาศผลรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออกนะคะ ห้าหนึ่งหกศูนย์สี่เจ็ด ในฝันเนี่ยเขาถูกสามตัว ศูนย์สี่เจ็ด ถ้าฝันว่าฟังประกาศจากทีวีหรือวิทยุหรือที่กองสลากฝันแม่นนะ แต่บางทีอะคือว่าเลขเนี่ย มันต้องจับในเนี้ย จับเอา อันนี้ผู้ชายฝันฝันว่ามีคนยื่นถุงยางอนามัยให้ ข้างซองมีเลข สีแดงห้าสี่ เมื่อคืนมันก็บอกแล้วเลขสีแดงที่คนฝัน มีเด็กบอกด้วย แล้วก็มีเลขสีแดงด้วยห้าสี่นะ แล้ววันนี้ก็คนฝันห้าสี่เยอะเหมือนกัน ฝันว่าหวยออกในฝันถูกหวยด้วยเลขสี่ห้า ฝันว่าไปซื้อปลาดุกแม่ค้าบอกว่าโลละยี่สิบห้าบาท คนฝันแม่นไอ้น้องเก้าเก้าหกเจ็ดนะเนาะ วันนี้เขาฝันสี่สี่กับห้าห้า บางก็มานั่งคิดดูเออบางทีอาจจะเป็นสี่ห้าก็ได้เนาะ ฝันต่อมา ฝันว่ารถเก๋งไฟไหม้ควันเต็มรถเลย ทะเบียนสี่หนึ่งสี่สอง ต่อมาฝันว่าขับรถไปเจอน้ำท่วมน้ำเข้ารถเกือบมิดหัวเลย ทะเบียนแปดหนึ่งห้าเก้า ฝันต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าใต้ถุนบ้านป้าเปิดเป็นร้านขายทอง บ้านเลขที่สองหก ต่อมาผู้หญิงฝันนะคะ ฝันว่าโจรขึ้นห้อง ตกลงมาจากฝ้าแล้วตาย ก็เลยโทรเรียกปอเต็กตึงมาเก็บศพไปนะคะ บ้านเลขที่หนึ่งสองทับสองหก อันนี้ผู้ชายฝันฝันว่ารถหาย ทะเบียนสี่เจ็ดแปดห้า มันก็มีสี่ห้านะ เอาวันก่อนที่ว่า จำได้ไหม ที่มีคนฝันว่า หลวงพ่อคูณถือ ผงพระสมเด็จ องค์เล็กกับองค์ใหญ่อะจำได้ป่ะ องค์เล็กเนี่ยเขาเห็นเลข สองห้า แล้วพอหลวงพ่อคูณเนี่ย ท่านเอามือลูบปุ๊บ มันขึ้นเป็นสี่ห้าสองห้า แต่พอหลวงพ่อคูณปล่อยมือออก มันจะเป็นสองห้า แล้วองค์ใหญ่เขาเห็น ห้าเก้าสี่ มันก็มีสี่ห้าทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่นะ อันนี้ปังบอกเป็นแนวทางนะคะ ฝันต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่ามอรถมอเตอร์ไซค์ไฟช็อตเป็นเปลวไฟทะเบียนสองเจ็ดศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่ามอเตอร์ไซค์เสีย ทะเบียนแปดเก้าสี่เจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าพูดบอกตัวเอง จำให้ได้นะจำให้ได้นะ พูดเป็นสิบสิบรอบเลยนะคะ เลขสี่หกเจ็ด อันนี้ผู้หญิงท้องเขาฝันนะคะ ฝันเห็นเลขห้าแปดศูนย์ อันนี้ผู้ชายฝันว่าผีสาวโค้งร้อยศพบอกเลขนะคะ แปดสี่หนึ่ง แรกๆผีสาวก็บอกเข้าดีนะคะ หลังๆเนี่ย หลุดบ่อย บางทีก็ <coughs> เคลื่อนแต้ม สองแต้มสามแต้มอะไรเงี้ย อันนี้ผู้หญิงฝันฝันว่ารถที่ขับยางระเบิด ทะเบียนสี่เก้าห้าแปด สี่เก้าห้า ตอนนี้โควิด โควิดจำนวนผู้เสียชีวิตห้าสิบเก้าคน น่าสนใจนะคะ สี่เก้าห้า เพื่อนๆบอก ปังไปอ่านคอมเมนต์แหละ บอก เลขเยอะจัด จริง ปังเล่าฝันมันเยอะ ปังก็บอกแล้วมันเป็นแนวทางใช่ไหมคะ เออ ก็แล้วแต่ทุกคนชอบจะเลือกซื้อเลขอะไร ปัง <coughs> ปังไม่ได้บังคับว่าต้องตามปังเนาะ เดี๋ยวปังจะไปจัดสี่ห้าสักหน่อย <laughs> คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ไปหาซื้อหวยกัน อ่า ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้รวยไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ